คือล่าสุดความหวานเขาก็บอกว่ามันก็ปิดไม่มิดนี่ไงของแม่เวลาแม่แอฟไปไหนเนี่ยก็จะมีภาพพี่นนกุลน่ะอยู่ในภาพของแม่แอฟด้วย
อย่าพูดลอยๆอ่าอ่า
อ่ะทีนี้มาในฝั่งของพี่นนกุลเนี่ยเขาไปเจอเพื่อนๆ
อืม
อ๋อ
ก็ มีแม่แอฟด้วย
ไหนอ่ะ
นี่ไงล่ะ
อ๋อ
นี่
โอ
ซึ่งก็พาแม่แอฟไปเจอไปเจอหัวใจสีม่วงใช่ไหมหัวใจสีเหลืองหัวใจสีม่วงนั่นน่ะ
๊ย เออ เออเออเออ
อืม
นั่นแหละแม่แอฟ
ปิดทำไม
เอ
เอ
อ
อ นั่นแหละแม่แอฟจ้าทุก
จริงป่ะ
เออ
คน
ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
จ้า ใช่ไหมล่ะนี่ไงใช่
<laughs> อ๋อเออใช่ก็ได้
จ้าล่าสุดก็กรี๊ดกันไม่หวัดไม่ไหวค่ะหลังที่
อืม
มีการเผยภาพพี่นนกุลควงแม่แอฟไปเจอกลุ่มเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ย จ้า
อืม
แล้วก็แสดงความดีใจกับทั้งคู่เลยแต่ความหวานเนี่ยยังไม่จบเพราะล่าสุดเขาเนี่ย
อืม
ไปไลฟ์สดคู่กันชวนแฟนๆดูละครเขาไงแม่
เออ อ๋อ
อ่า
อ๋อแม่แอฟก็บอกด้วยว่าจะมีเป็นดินเนอร์แรกที่เราดินเนอร์กันสองคน
เออ
อืม
เออถึงกับถามสองคนจริงหรือเปล่าแอปก็แม่แอฟก็บอกว่าสองคนแบบ on air ด้วย
เออเอา
นี่
อันนี้เป็นไอจีนนกุลนะเนี่ย่
นี ดินเนอร์ดินเนอร์ ยังขอบคุณพี่พี่เอ่อ
ฮะ
เขินแทนเออ
มาดามแป้งเชิญมาร่วมงานยูนิเซฟไงคะแม่
เออ อ
อืมื
ม
Blue Carpet นี่ไง
เมื่อวานเป็น Blue Carpet Gala ของยูนิเซฟนะคะ
Blue Carpet Gala ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาระดมทุนไปช่วยเหลือเด็กๆนะคะ
ใช่ นี่ซึ่งในไม่พอนะระหว่างไลฟ์แม่แอปก็แม่แอปก็อัพ
แน่แน่ ค่ะ
story และได้พูดคือพูดขึ้นว่าอ้าวลืมแท็กลืมแท็กชื่อคุณ
โอ้โห
ซึ่งนนกุลก็ตอบว่าไม่เป็นไรครับ <laughs> ทำเอาหลายคนเขินจมูกบานเหมือนเราตอนนี้เลย
จะให้ตอบจะให้ตอบว่าอะไรเขาลืมไปแล้วลงไปแล้ว
ใช
ถ้าบอกว่า
่
ไม่ได้แท็กเลยให้ตอบว่า
ถ้าบอกว่า ลบแล้ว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 ลงใหม่
ลบเดี๋ยวนี้แล้วลงใหม่อย่างเงี้ยเหรอเออเขาก็ต้องบอกไม่เป็นไรสิเธอ
<laughs>
นี่ไงแล้วก็ฝากละครใช่ไหม
เออ
อืม
หารักด้วยใจเธอ
นี่ Find Find Yourself
นี่ไง พี่หยินนี่ไงแอฟทักษะออนรับบทหยิน
หยินและ
เชน
เช
เชน
น
หารักด้วยใจเธอมีพี่ก้องด้วยนะ
ใช่
เริ่มสิบแปดธันวาคมนี้
ก็เริ่มไปแล้ว
ใช่ก็คือเริ่มไปเมื่อคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนนะนะ อ๋อเขาก็เลยไลฟ์ด้วยปะ
เขาก็เลยไลฟ์เมื่อคืนสองทุ่มครึ่งค่ะ
อ่า
เรียบร้อยน่ารักมากนี่ไงพี่ก้าง
คือถ่ายไว้นานมากแล้วนะจำได้ว่าแม่เขาถ่ายเรื่องนี้นาน
ใช่
ใช
มากแล้วนะ
ป่ีน่ะประมาณอ่ะ
ฮะ เกินเป็น line up เขา line up อยู่ในช่องจนเรารอดูอ่ะ
ก็ตอนนั้นที่เราคุยกันว่าเขาเป็นแบบว่าคบมาจากของจีนไง
อืม อืม
อืม
แล้วที่เราถามแม่แอฟว่าจะ on เมื่อไหร่จะ on เมื่อไหร่แล้วเขาก็บอกว่ายังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยอะไรเงี้ย
อืม คือแบบมันมีโอกาสที่จะ
ออนแล้วเมื่อวาน
on แบบเสร็จพอๆกันกับเรื่องนู้นอะ อะไรน้าปรางอะใช่ปะเออปรางทองนั่นอะว่าอะไร
อืมอ่าใช่ใช่
on ก่อน on หลังปรากฏเป็นไง
อันนั้น on ก่อนเออ
อันเนี้ย on หลังอีกเนาะแต่ว่าแนว
จ้ะ
feel แบบ feel รื่นเริงเนาะ feel สดใสอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
เออ
feel เป็นรุ่นพี่ในที่ทำงานกับเด็กฝึกงาน
เอ้ยก็คือมันก็
feel feel ชีวิตจริงอะ
มันก็ ชีวิตจริงใคร
ชีวิตจริงเขาอะเออ
อ๋อ
เออ
<laughs> เราก็ไปดูมันก็จะได้หนุบหนับหัวใจ
เออ
คือใครที่แบบตอนนี้ชีวิตจริงของเรารับบทพี่สาวในที่ทำงานอ่ะ
อืม
มันเรื่องดูละครเรื่องนี้มันก็เป็นความหวังนะเป็นความหวังเป็นหนุบหนับนะ
ชุ่มชื่นหัวใจมาก ดูดูความหวังข้างข้างซ้ายดีอันน่ะดูความหวัง
เป็นความหวังนะหนุบเตรียมหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับเพราะว่าโลกของความจริงเราไม่หนุบหนับแล้ว
เรามีเดี๋ยวเราก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวเราก็ต้องมีคนที่ใช่อาจจะมาช้าแต่เดี๋ยวมานะ